คิวชูเป็นเกาะใต้สุดใน 4 เกาะหลักของญี่ปุ่น ถ้าไม่นับรวมเกาะเล็กเกาะน้อยที่กระจายอยู่รอบเกาะ เป็นเกาะที่มีความน่าสนใจทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอย่างมาก อีกทั้งยังถือว่าเป็นที่ที่ดีที่สุดที่เราจะได้สัมผัสวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของภูเขาไฟที่ยังไม่ดับและใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และเมื่อมีภูเขาไฟ คิวชูจึงเป็นเกาะที่มีบ่อน้ำพุร้อนกระจายอยู่ทั่วเกาะให้เราได้ไปแช่ตัว ผ่อนคลาย ซึมซับแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เหมาะสำหรับใครที่ต้องการจะพักผ่อนจากชีวิตอย่างแท้จริง การเดินทางที่ดีที่สุดที่เราจะได้เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศของเกาะที่เต็มไปด้วยภูเขาไฟ บ่อน้ำพุร้อน และได้สัมผัสประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่หลากหลายรอบเกาะของคิวชูก็คือการ road trip นั่นเองครับ หลายคนบอกว่าการขับรถไกลๆมันน่าเบื่อและเหนื่อยมาก แต่สำหรับผมผมขอบอกเลยว่าวิวสองข้างทางบนเกาะคิวชูนั้นเนี่ยไม่น่าเบื่อเลยครับ เราจะได้ enjoy กับภาพที่ผ่านกระจกรถเข้ามาตลอดการขับรถของเราเลย โดยเฉพาะ landscape ของภูเขาไฟ และก็ภูเขารอบๆภูเขาไฟ ซึ่งอาจจะบอกได้ว่าเป็น road trip ที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นเลยก็ได้ครับ ด้วยประสบการณ์มากมายที่กำลังจะได้รับจากการเดินทาง road trip ในครั้งนี้ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากครับ และ 6 วันจากนี้เราจะเดินทางไปรอบเกาะคิวชูกันครับ มาเดินทางไปพร้อมกันกับผมรอบเกาะคิวชูตลอด 6 วันกันได้เลยครับ
カードが挿入されていません。
สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงฟุกุโอกะ International Airport กันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทริปนี้นะครับก็จะเป็นทริปพาแม่เที่ยวประจำปีของเรานะ โดยปีนี้เนี่ยเราตัดสินใจพาแม่มาที่เกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่นกันครับ ทริปพาแม่เที่ยวนี้นะครับต้องบอกว่าเราจัดหนักจัดเต็ม กินดี7-Eleven Family Mart นะ อยู่ดีอยู่เกสต์เฮาส์นะ เดินทางดี เดินทั้งวันนะครับ ก็ทริปนี้เนี่ยน้องพึ่งไม่ได้มาด้วยอีกแล้วนะ ก็ทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลแล้วก็ปนตื่นเต้นไปพร้อมๆกันนะ เพราะว่าทริปนี้นะครับมันเป็น road trip ทุกวัน นะ ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีการวางแผนทั้งเรื่องรถที่จอดรถ เรื่องของกินระหว่างทาง เรื่องที่พัก เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวกันแบบละเอียดยิบเลย แล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนเดียวที่ plan นะฮะดังนั้นเนี่ยข้อมูลมัน overload ในตัวผมค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็กังวลนิดนึง ดังนั้นนะครับทริปนี้เนี่ยผมก็เลยตั้งใจว่าผมจะพยายามรีวิวให้มากขึ้น ให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของรถการเดินทางการเช่ารถขับ การเติมน้ำมัน สถานที่ท่องเที่ยวที่พักอาหาร แล้วก็รวมถึงจะพยายามรีวิวเรื่องราคาเข้าไปด้วยนะ พอเรารับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจากนี้เนี่ยก็ต้องไปเอารถเช่ากัน เราจองรถเช่าของนิสสัน Rent a Car มานะ ใครที่จองของนิสสันหรือเจ้าอื่นๆนะครับ ง่ายมากเลยนะ พอออกจาก custom มาเนี่ยออกจากประตูสนามบินมา ออกมาแล้วเนี่ยมองด้านซ้ายเอาไว้ เราจะเห็นเคาน์เตอร์รถเช่าเนี่ยเรียงรายเยอะแยะมากมาย พอมาเจอเขาก็จะมีคำแนะนำในการรับรถเอาไว้ที่หน้าเคาน์เตอร์ เราก็สามารถที่จะอ่าน แต่ผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังก็คือว่า 1เนี่ยให้โทรหาพนักงาน เรารอฟังระบบอัตโนมัติเนี่ยจนกว่าจะเจอเสียงพนักงานรับนะครับ เขาก็จะถามเลขการจองของเรา แล้วก็แจ้งเลขการจองของเราไป พนักงานจะแจ้งว่าให้เรานะครับไปรอ shuttle bus ของบริษัทเนี่ยที่หน้าสนามบินชั้น 3 พอถึงชั้น 3 นะครับเราออกประตูที่ 1 พอเราได้รถเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำความเข้าใจกับรถกันสักพักหนึ่งนะครับ ตั้งแผนที่ให้เรียบร้อย พอเสร็จทุกอย่างเรียบร้อย ก็ได้เวลาออกเดินทางกันได้เลยครับ ครับเรามาจอดรถกันแล้วนะ อันนี้เป็นที่จอดรถแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจ่ายเงินยังไง ไม่เคยจ่ายเลยนะครับ ไม่เคยขับรถในญี่ปุ่นมาก่อน ที่นี่ไม่ได้มีไม้กั้นนะ ก็คือเป็น lot parking lot อย่างนี้เลย เข้าไปจอดแล้วก็ต้องรู้เองนะครับ ว่าจะต้องมาจ่ายเงินที่ตู้เหลืองนี่ จ่ายยังไงวะ เดี๋ยวขออ่านก่อนนะ ก็ลองอ่านนะ อย่างแรกเลยเขาบอกว่าอ่านไม่ออกนะครับ มีแต่ภาษาญี่ปุ่น มีภาษาอังกฤษเล็กนิดนึงตรงนี้แต่ก็ยังไม่เข้าใจ ถ้าเดาๆเนี่ยเหมือนว่าตอนแรกเนี่ยให้กดเลขทะเบียนรถก่อนเลย พอกดเลขทะเบียนรถปุ๊บให้กด1แล้วก็จะมีราคาขึ้นแล้วก็จ่ายเงินนะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ 6563
車両番号を確認して駐車料金番号を入料金は
300 เยน แล้วก็จ่ายเงินเข้าไป เรียบร้อย
駐車証明書をお取りください。駐車証明書は
พอใส่เงินแล้วครับ
必ず車内のダッシュボードの
มันจะมีสลิปออกมาเขาบอกให้เอาสลิปเนี้ยไปวางไว้ที่หน้ารถ
終了ありがとうございます。
นะแล้วเดี๋ยวก็จะมีคนมาตรวจ แค่นี้เลย ง่ายๆ เดี๋ยวตอนออกยังไง เดี๋ยวมาลุ้นอีกที <laughs> หรือมันออกได้เลยก็ไม่แน่ใจ ตอนนี้ก็มาถึง ที่เที่ยวแรกของเราแล้วนะ แต่ว่าก่อนมาถึงเนี่ยตอนที่เราไปเอารถนะครับ ค่อนข้างที่จะฉุกละหุก พอสมควรเลย แล้วก็ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะ พอดีตอนที่เขามารับนะครับ ผมไม่เห็นว่าด้านข้างเนี่ยมันมีโซ่กั้นอยู่แล้วผมไปเหยียบ ก็เลยล้มไปเต็มๆนะครับ ก็หมดเลยนะเลือดเต็มเลย ตอนนี้ก็ติดพลาสเตอร์เรียบร้อยแล้ว ครับ ก็สถานที่แรกก็คือวัด Nanzoin Temple นะ ในวัดนี้เนี่ยจะมี เรื่องที่นิยมกันอยู่ 2 เรื่องนะครับ ที่เขาดังๆนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือมี พระนอนใหญ่ชื่อว่า Nanzoin Daibutsu เป็นพระทองสำริด ปางนอนนะ ที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เรื่องดังๆที่2นะครับของวัด Nanzoin Temple นี้เนี่ยก็คือมีเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยและก็การค้าเนี่ยประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ ก็คือเทพเจ้าไดโคคุเต็นนะเขาเชื่อว่า เมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครเอาลอตเตอรี่นะครับมาไหว้กราบไหว้ท่านเนี่ยกลับไปก็จะถูกลอตเตอรี่อย่างในตำนานในเมื่อก่อนนะครับ มีเจ้าอาวาสท่านหนึ่งนะครับเคยถูกลอตเตอรี่130 ล้านเยนนะครับ โดยที่มากราบไหว้สักการะที่นี่เขาก็เลยให้ชื่อว่าที่นี่เนี่ย เป็นเทพแห่งความโชคลาภและความร่ำรวยกันนะครับ เดี๋ยวเราก็คงเอาลอตเตอรี่เนี่ยไปไหว้ข้างในแต่รู้สึกว่าห้ามใช้ขาตั้งกล้องแล้วก็ไม้เซลฟี่นะ ว้าวอันนี้เป็นข้างบน นี่นะครับที่เขาบอกเป็นว่าเป็นพระทองสำริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็ใหญ่จริงนะ นี่เหมือนเขาจะให้จับผ้าแล้วก็อธิษฐานนะ ผ้าสีนี่ก็คือผูกอยู่กับองค์มือขององค์พระ นะครับ ตรงนู้น เราก็มาจับแล้วก็อธิษฐานกันแบบนี้นะ เราเดินตามหาเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยกับเทพเจ้าแห่งการค้ามานานมากนะครับ ปรากฏว่าท่านน่าจะทำศาลใหม่อยู่ตรงนี้นะ คือใครที่มาวัด Nanzoin Temple นะครับ แล้วจะมาหาองค์ เทพร่ำรวยนะ ถ้าเดินผ่านอุโมงค์นะครับ เลี้ยวขวามาจะมีศาลเจ้าอยู่2ศาลเจ้าตรงนี้เลยนะครับ ด้านศาลเจ้านี้ศาลเจ้าแรก อันนี้คือเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยแล้วก็การค้านะครับ เราก็ตามธรรมเนียมนะ เราจะเอาลอตเตอรี่นะครับ ที่เราซื้อมาเนี่ย ตรงนี้นะครับ มาไหว้ท่านไป มีคนเอามาวางไปแล้ว1ใบนะ ของเราใบเดียว เก่ากว่า นะครับ แล้วก็มาขอพรท่านนะครับ เผื่อจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กับเขาบ้างนะ เรียบร้อย ตอนนี้เราแวะกินอาหารกลางวันนะครับ ร้านเนี่ยเรากินหน้าวัดนันโซอินเลยนะ เพราะว่าน่าจะสะดวกและง่ายที่สุด แต่ว่าเมนูเนี่ย น้อยนะครับ มีแค่8เมนู นะครับ ตามนี้ เราแวะกินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราตอนบ่ายเนี่ยเราจะไป ดาไซฟุกัน ไม่รู้ว่าจะเจอร้านอาหารยากมากยังไงครับ ก็แวะกินก่อน รองท้องกัน นี่หมูไต้หวัน นะ อันนี้ข้าวกะเพราไข่ดาว ไม่รู้มาญี่ปุ่นแต่กินข้าวกะเพราไข่ดาวนะ อันนี้หมี่เย็น อันนี้ก็หมี่เย็น นี่แกงกะหรี่ไก่นะครับ นี่ก็เป็นมื้อแรกในญี่ปุ่นของเรา กินแบบฉุกละหุก กินแบบไม่มีแผนนะ จะเป็นอย่างนี้แหละ ครับ ตอนนี้เรากำลังออกจากวัดนันโซอินนะ จุดหมายปลายทางต่อไปของเราเราจะไปที่เมืองดาไซฟุกัน ตอนนี้เนี่ยที่วัดนันโซอินเราอยู่ที่เมืองซาซากุริ นะครับ เดี๋ยวเราจะขับไปอีกประมาณ 30 นาทีเพื่อไปเมืองดาไซฟุ จุดหมาย ที่เราจะไปในเมืองดาไซฟุเนี่ยมีอยู่ 3 ที่นะ มี 2 ศาลกับ 1 วัดนะครับ มีศาลเจ้าดาไซฟุเทนมังกู แล้วก็อีกศาลหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายเป็นโคเมียวจิ Temple นะครับ วัด ก็จะมี3สถานที่ในเมืองดาไซฟุที่เราจะไปเที่ยวชมกัน สำหรับใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ อย่าพลาดโปรแกรมตอนบ่ายนี้เลยนะ เพราะว่าที่ศาลเจ้าดาไซฟุเทนมังกูเนี่ยเขาดังในเรื่องของการขอพรในเรื่องของความสำเร็จของการเรียนการศึกษา ก็เดี๋ยวถ้าเราไปเราน่าจะได้เห็นนักเรียนนักศึกษามาขอพรที่วัดที่ศาลเจ้านี้กันเยอะพอสมควร เนี่ยครับตอนเย็นหลังเลิกเรียนนะก็มีนักเรียน มากันทั้งโรงเรียนเลยนะครับมาขอพร เรื่องการเรียนนะให้ประสบความสำเร็จกันที่นี่ที่ดาไซฟุเทนวังกูนะ เห็นเข้าไปแบบเยอะมากนะครับข้างในน่าจะเยอะมากๆเนี่ยครับอย่างที่บอกว่า ศาลเจ้านี้ก็ดังในเรื่องของ การเรียน นี่ก็เป็นบรรยากาศเย็นๆนะเด็กนักเรียนก็เลิกเรียนก็มาไหว้พระขอพรกันนะครับ และตอนนี้เรากำลังจะไปศาลเจ้าที่2นะเทนไคอินาริ ก็เดินออกมาจาก ดาไซฟุ เทนมังกูค่อนข้างที่จะไกลจะเดินมาข้างหลังเลยนะครับ หลังศาลเจ้าใหญ่นะแล้วก็ รู้สึกว่าจะต้องเดินขึ้นเขา ไป ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปจะถ่ายให้ดูครับ แต่ทางตรงนี้เหมือนไม่มีคนมาเลยนะ มาแล้วก็ลองไปเดินดู ก่อนถึงศาลเจ้านะครับ ก็จะมีประตูโทริแดงเรียงรายกัน สวยงาม อันนี้ธงนะธงเรียงรายกันสวยงามนะ นี่โทริอยู่ฝั่งนี้นะ ไม่มีคนเลย บรรยากาศตรงนี้นะครับ เงียบสงบ ร่มรื่น สวยงามมาก นี่ตรงนี้นะครับ รูปที่เขานี่ไงหูตรงนี้นี่เองนะฮะนี่นะครับ ตรงนี้สวยเลย เรียงกันถี่มาก แล้วขึ้นไปข้างบน ดูแล้วเดี๋ยวเราคงต้องขึ้นไปนะครับ มาถึงตรงนี้แล้ว แต่ตรงนี้น่าจะใกล้กว่าทางนู้นนะ ถึงแล้วนะครับศาลเจ้า เทนไคอินาริ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นไม้เมเปิลทั้งนั้นเลยนะ ลองนึกสภาพนะครับ ถ้าเรามาตอนฤดูไม้เปลี่ยนสีเนี่ย มันจะสวยงามขนาดไหนนะ ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะกลายเป็นสีเหลืองสีส้มทั้งหมดเลยนะครับ ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาถึงดาไซฟุทั้งที สิ่งที่ขาดไม่ได้แน่นอนครับ เดินซื้อขนมกินแล้วก็ช้อปปิ้งกันดีกว่าครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาซื้อขนมโมจิถั่วแดงนะครับ ร้านดัง ในกลางดาไซฟุซิตี้นะครับ ร้านนี้นะข้างหลังผม อันนี้เนี่ยชิ้นละ 150 เยนนะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ร้อนๆเลยนะเพิ่งออกมาจากเตา อร่อยนะครับ รสชาติถั่วแดงทะลักเลย อร่อยมากๆ ตอนนี้เราเข้าไปโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินออกมาหาของกินนะครับ ก็เดินหาแถวๆโรงแรมนะ คืนนี้ที่เราพักเนี่ย เป็นเรียวกังนะครับ แต่เราไม่ได้จองอาหารมานะ เพราะว่าอาหารที่เป็นดินเนอร์ในเรียวกังค่อนข้างจะแพงนะครับ คืนนี้เดี๋ยวเราไปกินพรุ่งนี้แทน ดังนั้นเนี่ยคืนนี้เราก็ออกมาหากินรอบๆโรงแรมนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีอะไรกินบ้าง อากาศตอนนี้เย็นนะ ลมแรงเลยทีเดียว ไม่รู้จะกินอะไร แต่เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวเราไปกินราเมงกันนะ เห็นในแมปมันมีราเมงอยู่แถวๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อของ เข้าไปกินในโรงแรมด้วย พวกน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มีแถมให้ในโรงแรมน้อยนะ ก็เดี๋ยวเราซื้อเข้าไปเผื่อไม่ได้เป็นไรครับ เจอแล้วนะครับ ราเมง ก็เดี๋ยวคงฝากท้องกันที่ร้านนี้นะ ยังไม่เห็นเมนูเลย เข้าไปดูข้างในกันครับ อันนี้ก็เป็นการสั่งราเมงของร้านนี้นะครับ ของที่นี่เนี่ยก็จะเป็นตู้กดอย่างนี้เลยนะ ง่ายสะดวกสบายมากนะครับ ก็จะมีรูปแต่ละเมนูให้ แล้วก็จะมีพวกเครื่องเคียง เราจะสั่งอะไรเพิ่มตรงนี้ก็ใช้แอปแปลเอา แล้วก็กดได้เลย แต่ว่าวิธีกดก็คือเราต้องใส่เงินเข้าไปก่อนนะครับ ใส่เงินปุ๊บเราก็สามารถกดรวมกันได้เลยนะ จะเอากี่เมนูก็ได้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยสักพักหนึ่ง delay สักพักเนี่ยเครื่องก็จะตัดอัตโนมัติ แล้วก็ทอนเงินออกมาให้เรานะครับ แล้วก็เอา ticket ที่ได้มานะครับ ให้พนักงานที่ร้าน แล้วเขาก็จะไปทำอาหารแล้วก็มาเสิร์ฟที่เราที่โต๊ะนะครับ ก็จะแค่นี้เลย วันนี้เรากินไปประมาณ 4,400 เยนนะครับ 5 คน ก็เดี๋ยวดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง รสชาติจะเป็นยังไงครับ เมนูนี้สั่งอะไรไปครับ
ชาชู
และนี่ก็คือชาชูเมงของผมนะครับ อันนี้ 1,000 เยนนะ ก็จะได้หมูชาชูมากี่ชิ้นก็ไม่รู้ จะกินหมดหรือเปล่า ไม่รู้ ลุย
พริกใช่ไหมอันไหน
อืม
พริกไทย
ก็อร่อยนะแม่ชิมอ่ะตักให้ไหมเออมันช้อนแม่มาลองชิมดู
อืม
คืนนี้ที่พักของเรามีชื่อว่าไดมารุเบสึอยู่ในเมืองดาไซฟุนะครับ เป็นเรียวกัง ห้องนอนของเราเนี่ยก็เป็นเสื่อทาทามิทั้งห้องนะ แล้วก็มีวิวสวนอยู่ข้างห้องด้วย มีห้องน้ำในตัวด้วย มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับ ในส่วนของเรียวกังนี้เนี่ยก็มีบ่ออาบน้ำใหญ่เนี่ยแยกชายหญิงอยู่ด้วยนะ ให้เราไปแช่กัน บอกเลยครับว่าบรรยากาศดีมากๆ พอดีไปถึงแล้วไม่มีคนเลยขอเข้าไปถ่ายรูปบ่อมาให้ดูนะ แต่คืนนี้เนี่ยผมขอแช่ในห้องของเรานะครับ เนื่องจากเป็นแผลสดที่ล้มมาเมื่อเช้าอะนะฮะ พอแช่เนี่ยก็แสบๆดีอยู่ครับ แต่ก็ผ่อนคลายตัวสบายสุดๆไปเลยครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ขอมาสรุปค่าใช้จ่ายในวันนี้ที่เราใช้กันไปกันนิดนึงนะ ตั้งแต่เช้านะครับ จริงๆอ่ะตอนเช้าเรามีค่าเช่ารถนะ ค่าเช่ารถเนี่ยประมาณ 26,000 แต่ว่าเดี๋ยวขอเอาก้อนนี้นะครับไปรวมวันสุดท้ายเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีค่าน้ำมันด้วยนะ ก็เลยวันนี้ยังไม่มีค่ารถนะครับ ตอนเช้ามีค่าทางด่วน630 เยน ค่าจอดรถที่วัดเนี่ย4 ชั่วโมง600 เยนนะครับ ที่จอดรถที่ไดไซฟุ700 เยนนะครับ ค่าประมาณ4,050 เยน ค่าประกันคืนค่าเงินประมาณ4,300 เยนเซเว่นเมื่อกี้เรามีการแวะซื้อน้ำเปล่ามากินที่โรงแรมประมาณ400 เยน ค่าโรงแรมคืนนี้42,000 เยนนะครับ รวมทั้งหมด52,800 เยนนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 13,200 บาท หาร 5 ตกคนละประมาณ 2,640 บาทครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์แม่เลยนะ เพราะว่าคืนนี้นอนเรียวกังที่แพงที่สุดของทริปเรา เห็นตรงนู้นไหมครับ ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นคือเมือง Beppu คือเดินขึ้นเขา 15 นาทีเนี่ย มันก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ
より10度以上も涼。